มีข้อแตกต่างจากตรุษของคนที่ไม่ใช่มุสลิม นั่นก็คือ การฉลองวันตรุษในอิสลามเป็นการแสดงความขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้า สนุกสนานรื่นเริงมาที่สอง แต่ต้องอยู่ในกรอบ ข้อที่สองก็คือ การรายอของ มุสลิม เกิดขึ้นภายหลังจากการได้ทำการอ้ออะห์ต่ออัลลอฮ์
ในวันฮารีรายอ ละหมาด
ไม่ว่าจะอีดิลฟิตร
อีดินอับดาอีดินอับฮา
ก็อยู่หลังจาก
รายอฮัจญี
การถือศีลอด ที่เราอดกลั้นอดอาหารอดชะฮวะห์ หนึ่งเดือน ก็ให้มีการเฉลิมฉลองด้วยการขอบคุณและสนุกสนาน และอีดิลอัฎฮาก็เช่นเดียวกัน สิบวัน เก้าวันก่อนหน้านี้ เราก็ได้ทำอามัลอิบาดะห์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เรามีการตักบีรให้มาก ตะฮลีล ตะฮมีด ตะฮมีดให้มาก กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ให้มาก นี่คือ เป็นสิ่งที่เราถูกสอนในอิสลาม ให้ขอบคุณต่อเนืมัดด้วยการมากล่าวตักบีร ตัสบีฮ์ ตะฮมีด เพราะฉะนั้นเมื่อวาน คือวันอาราฟะห์ ที่บ้านเรา เราก็ถือตามศาสนาที่ว่า อาราฟะห์ใช้เป็นชื่อเรียกวัน ถึงแม้ว่าจะต่างกับทัศนะที่บอกว่าอาราฟะห์ต้องเรียก ให้ตรงกับสถานที่ ที่อาราฟะห์ แต่เราก็ถืออุลามะที่บอกว่าให้ถือวัน ให้ชื่อ เหมือนกับวันที่แปดเขาชื่อว่าวันตะรวียะห์ พอวันที่เก้าใกล้กับวันอีดก็เป็นวันอาราฟะห์ ก็ขอให้เราเข้าใจ เพราะฉะนั้นไม่ถ้าเราเอาทัศนะที่สองนี้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องตรงกับสถานที่ที่เขาไปวุกูฟ นั่นเอง นะครับ แล้วก็การได้ตามผู้นำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ ในอิสลาม เพราะว่าก่อนหน้าอิสลาม ในยุคญาฮิลียะห์ อิสลามนี่เราต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจอิสลามโดยการเข้าใจญาฮิลียะห์ เหมือนกับเราเรียนของถูกอยู่อย่างเดียว แต่ไม่รู้ของผิดนั้น เราก็จะรู้ได้ไม่ครอบคลุม เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนสิ่งใดเราก็ต้องเรียนทั้งสองด้าน ด้านนี้ด้านถูก แล้วก็ด้านผิดว่ายังไงเราก็ต้องรู้ ดังนั้นท่านอุมัรบินคอตอบได้กล่าวว่าคนหนึ่งจะได้รับความหายนะถ้ารู้แต่ของที่ถูกอย่างเดียว วันนี้เราจึงจะให้บอกว่าเราจึงจะขอบอกว่า ในยุคญาฮิลียะห์มีค่านิยม ที่ คนในยุคนั้นถ้าได้แตกความคิดไปจากผู้นำแล้วก็ไม่ตามผู้นำนั่นคือเขามีเกียรติ เขารู้สึกถึงความเป็น ยิ่งใหญ่ในตัว เพราะว่าถ้าการตามผู้นำในยุคนั้นเขาถือว่าเป็นคนที่ตกต่ำ ต่ำต้อย เพราะฉะนั้นพวกเขาจะพังงาด จากผู้นำ ก็กลายเป็นว่าในยุคญาฮิลียะห์ผู้นำไม่เป็นผู้ที่ถูกตาม นะมีผู้ตามนั้นกลายเป็นผู้นำต่างคนต่างก็นำกันเองระส่ำระสาย นั่นคือญาฮิลียะห์ที่เราต้องรู้เพราะอิสลามมาเนี่ย เปลี่ยนใหม่ ให้ตามผู้นำเป็นการมีเกียรติ แล้วก็ฝ่าฝืนผู้นำนั่นคือความอัปยศ เพราะฉะนั้นท่านนบีจึงกำชับ ให้ตามผู้นำถึงแม้ว่าผู้นำนั้นจะมาจากคนผิวแอฟริกาก็ตาม นะครับให้ตาม แล้วก็เป็นจริงตามนั้น เมื่อครั้งที่ สงครามครั้งหนึ่งหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิต นะท่านเซดบินฮาริซะเป็นผู้ผิวดำ นะถูกให้เป็นกองเป็นแม่ทัพของกองทัพ มีอายุที่ยังวัยวัยหนุ่ม คนก็แย้กับอบูบักรว่าอบูบักรไม่ไม่ตั้งผู้อื่นที่อาวุโสกว่าเขาอบูบักรบอกว่านี่คือคำสั่งของท่านรอซูล เมื่อท่านรอซูลแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้นำฉันก็ต้องปฏิบัติตามและพวกท่านก็จะต้องปฏิบัติตามเขา เคร่งครัด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราตามหะดีษเราตามกุรอาน แต่ถ้าสถานการณ์อันหนึ่ง ที่มันจะต้องให้เราเลี่ยง เราก็ต้องเลี่ยง เช่นตัวอย่าง ในอัลกุรอาน บอกว่า วัตตะคิซูมินมะกามิอิบราฮีมมุศ็อลลา ท่านทั้งหลาย จงยึดเอามะกอมอิบราฮิมเป็นที่ละหมาดคือละหมาดตอวาฟละหมาดสุนนะตอวาฟเมื่อตอวาฟเสร็จ ปัจจุบันนี้เป็นไง เราก็จะไปละหมาดตรงนั้นให้ได้ เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม ในขณะที่ตำรวจเขาก็ไล่อย่ามาละหมาดตรงนี้ ตำรวจไม่ใช่ทำตามอารมณ์ของตัวเองเขามีคำสั่งของผู้นำมา ว่าห้ามไม่ให้มีคนไปละหมาดตรงนั้นเพราะมันขัดขวางคนจะตอวาฟ เราจะบอกว่าไม่ ฉันไม่ตาม ใครก็มาขวางฉันไม่ได้ฉันจะเอากุรอานนี่กุรอานใช้ฉันแบบนี้ไง อันนี้คือคนที่เข้าใจไม่ครอบคลุม เราต้องเข้าใจให้ลึกไปกว่านั้นว่าอันไหนก็ตามที่ชะรีอะห์เราใช้แต่สถานการณ์ที่จะต้อง นะจะต้องไปอีกแบบหนึ่ง ต้องตามสถานการณ์ด้วย พี่น้องผู้มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีดิลอัฎฮา เป็นอีดที่ ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราถูกให้กล่าวตักบีรไม่ใช่เฉพาะวันนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งของซุลฮิจญะห์ ให้เราอยู่กับการตักบีรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร คนที่ไปฮัจญ์ หนีไม่พ้นจากการกล่าวความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะในการตอวาฟ ทุกครั้งที่เขา ผ่านหินหินดำเขาจะต้องกล่าวบิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัร ทุกครั้งที่เขาไปคว้าไปปาหรือว่าคว้าไปขว้างเสาหิน ทุกเม็ดก้อนหินบิสมิลลาห์อัลลอฮฺอักบัร ทุกที่มีการตักบีร เราเองอยู่ที่นี่ก็มีการตักบีรในละหมาด เราเองที่นี่ การตักบีร ไม่ว่าจะเป็นการเชือด ก่อนที่จะเชือดให้มีการกล่าวตักบีร แล้วก็หลังจากนี้อีกสามวัน อย่าให้กล่าวตักบีร พี่น้องครับคำว่าอัลลอฮฺอักบัร มันลงไปในใจเราขนาดไหนในขณะนี้ ทั้งๆที่เราไม่ใช่ได้ยินคำนี้อยู่แค่เฉพาะช่วงนี้ แต่เราได้ยินคำนี้อยู่กับเราอยู่ตลอด อัลลอฮฺอักบัรในอาซาน อัลลอฮฺอักบัรทุกขั้นตอนที่เราตักบีรในละหมาด คำนี้อัลลอฮฺอักบัรมันติดใจอะไรเราบ้าง อัลลอฮฺอักบัร ความหมายของมันคืออัลลอฮฺผู้ยิ่งใหญ่เหนือไปกว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่ทำตัวยิ่งใหญ่ในโลกนี้แต่ใดก็ตามอัลลอฮฺตะอาลาผู้ยิ่งใหญ่ อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ทรงอำนาจเหนือกว่าคนที่วางตัวเป็นอำนาจอยู่ในปัจจุบันนี้ในโลกนี้ทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาทรงเดชานุภาพเหนืออานุภาพใดๆที่คนคิดว่าจินมีอานุภาพสิ่งนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพ ในใจคนมุสลิมไม่มีคำนั้นอีกแล้วอัลลอฮ์ผู้เดียวที่ยิ่งใหญ่ที่อานุภาพ อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่กว้างขวางเรื่องผลบุญ ไม่ใช่ขี้เหนียวผลบุญอัลลอฮ์ตะอาลาทรงกว้างขวางเรื่องนี้ใจกว้าง มากกว่าคนที่ใจกว้างในโลกนี้ทั้งหลาย อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ไม่ไม่ทรงคิดหรอกว่าคนนี้ถือศีลอดไม่ตรงวันอาราฟะห์ฉันจะไม่ให้บุญ ในเมื่อไม่ตรงฉันจะไม่ให้บุญฉันจะให้คนที่ถือตรงเท่านั้น และเราที่อิจติฮาดแบบเราที่อัลลอฮ์ตะอาลาก็สร้างดวงอาทิตย์สร้างการขึ้นของดวงจันทร์แบบนี้ที่บ้านเราแบบนี้ เราอิจติฮาดแล้วเราวินิจฉัยตามที่เราเข้าใจแบบนี้แล้วดูดูอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ผลบุญ ไปถือศีลอดไม่ตรงกับวันอาราฟะห์ที่มักกะฮ์อย่างนั้นหรือเข้าใจอย่าเข้าใจอย่างนั้น คนที่ไปละหมาดที่มัสยิดนบวี ท่านนบีบอกว่าละหมาดในมัสยิดของฉันนี้มีคำว่านี้อะไรคือคำว่านี้ มันศ็อลลาฟีมัสยิดีฮาซา ฮาซาแปลว่านี้ พอนี้นี่หมายความว่าอยู่ในรั้วของ อยู่ใน ขอบเขตที่เป็นมัสยิดจริงๆเท่านั้น ที่เป็นกำแพงมัสยิดเท่านั้น นอกมัสยิดไม่เรียกมันมัสยิดแล้ว ตกลงว่าคนที่ไปปัจจุบันนี้ที่เข้าไปไม่ได้ในมัสยิดที่ล้นออกมานอกมัสยิดจะไม่ได้รับบุญเท่ากับคนในมัสยิด หนึ่งพัน บุญละหมาดครั้งเดียว หนึ่งพัน บุญตามที่หะดีษนบีบอกอย่างนั้นเราเข้าใจ อย่าเข้าใจอย่างนั้น ผลบุญได้นะ คนที่ละหมาดมัสยิดฮารอม ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปในละหมาดข้างในจะไปก็ถูกตำรวจสกัด ใช้ไปละหมาดที่อื่น จะไม่ได้ผลบุญเชียวหรือเราแต่ละจะขี้เหนียวผลบุญขนาดนั้นเลยหรือ บางคนไม่ได้ละหมาดเสียด้วยซ้ำไปปรากฏแต่จะหาที่ละหมาดไม่ลง มัวแต่จะหาที่ละหมาดไม่ลงจะไปตรงนี้จะปูผ้าเราว่าที่ว่างแล้วตำรวจมาแล้ว ต้องเดินไปอีกไปหาที่ว่างตรงนั้นอีกเอาโดนไล่อีกแล้วไปไปมามารอกาสองรอกานั้นเสียไปเลยเขาละหมาดเสร็จไปแล้วมัวแต่หาที่ละหมาดอย่างนี้เราจะบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้ผลบุญคนนั้นหรือ อย่าคิดอย่างนั้น ผลบุญเขาได้เท่ากับคนที่ละหมาดเต็มๆเพราะเขาจำเป็นเขาไม่ได้ละหมาดเพราะเขาจำเป็น ต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์นี้อัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ว่าเสีย เป็นผู้ที่กว้างขวาง อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อัลลอฮฺตะอาลาผู้ยิ่งใหญ่แล้ว มาดู ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยยิ่งใหญ่ ได้สอนอะไรเราบ้างในวันอีดิลอัฎฮา พี่น้องผู้มีเกียรติครับอีดิลอัฎฮาคืออะไร อีดิลอัฎฮาก็คือ วันที่เราจะต้องนำประวัติศาสตร์ของนบีผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ที่ได้มาวางแนว อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เกิดแนวทางในการยึดมั่นของเรา นั่นก็คืออะไร อัลลอฮฺตะอาลาได้ยึดท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นคอลีละ เป็นผู้ใกล้ชิด คอลีลแปลว่าเพื่อนซี แต่ในที่นี้ก็คือผู้ที่ใกล้ชิดมากกว่าอัลลอฮ์ ทำไมถึงได้ขนาดนั้น ท่านนบีอิบรอฮีมอยู่ๆถึงเป็นผู้ที่ใกล้ชิดอย่างนั้นหรือไม่ใช่ ท่านนบีอิบรอฮีมถูกผ่านกระบวนการทดสอบ เพื่อที่จะให้ เขาเป็นผู้มั่นใจต่ออัลลอฮ์ แล้วแต่ละได้ทดสอบหลายเรื่องกับท่านนบีอิบราฮิม หนึ่ง ตอนนั้นหนุ่มๆอยู่อีก ท่านนบีอิบราฮิม ได้ ถูกทดสอบให้โยนถูกโยนเข้าไปในกองไฟ ถูกโยนไปในกองไฟเพราะอะไร เพราะจะประกาศศาสนาอิสลาม จะประกาศถึงอัลลอฮฺตะอาลาผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่พวกท่านกำลังทำอยู่นี้คือของจอมปลอม ที่พวกท่านกำลังอิบาดะห์อยู่ในขณะนี้คือของจอมปลอมจะบอก ยอมโดนเข้าไปโยนถูกโยนเข้าไปในกองไฟ ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เห็นถึงกฎธรรมชาติ ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอยู่เหนือธรรมชาติ ให้เราเข้าใจ อัลลอฮฺตะอาลาทรงอยู่เหนือธรรมชาติ กฎที่มนุษย์สร้างไว้อัลลอฮฺตะอาลาทรงเหนือกว่า นี่คืออิดีลอัฎฮาสอนให้เรารู้ตรงนี้ มนุษย์ว่าไฟร้อนใช่ไหม มนุษย์ว่าไฟเกิดเย็นไม่ได้ใช่ไหมนั่นคือธรรมชาติที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาให้ ธรรมชาติเราก็ต้องเข้าใจว่าคือของธรรมดาไฟก็คือมันต้องร้อนน้ำแข็งมันต้องเย็นนั่นเขาเรียกว่าธรรมชาติ เราอยากเข้าใจเหมือนวิทยาศาสตร์ที่กล่าวว่าธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเองตาม ธรรมชาติของมันนั้นพูดแบบนี้ผิดอะกีดะห์เรา แต่ถ้าเราพูดธรรมชาติคือของธรรมดา ของที่โยนมาจากที่สูงก็ธรรมชาติของมันต้องโยนมาสู่ที่ต่ำอันนี้เขาเรียกธรรมชาติ นะครับ นี่คือธรรมชาติเพราะธรรมชาติของไฟคือร้อน มนุษย์เข้าใจแบบนั้นใช่ไหม อัลลอฮฺตะอาลาสำแดงให้ดูเดชานุภาพของพระองค์ กุลนายานารุกูนีบรดาวะสลามันอะลาอิบราฮิม ให้เย็นให้ไฟมันเย็น และให้ความปลอดภัยต่ออิบราฮิม ดูดูนบีอิบราฮิมออกมาจากกองไฟบอกองไฟเสร็จคนก็ตะลึง แต่คนยุคนั้นก็แปลกทำไมไม่อีหม่านต่ออัลลอฮฺก็ไม่รู้ นี่ถ้าเราจะเห็นกองไฟคนหนึ่งถูกเผาแล้วเขาเขาออกมาแบบไม่โดนไฟกินสักนิดหน่อยเนี่ย เรายิ่งยำเกรงต่ออัลลอฮฺมากยิ่งขึ้นแต่คนสมัยนั้นทำไมมันถึง ถูกปิดกั้น ถึงขนาดนั้นไม่ยอมศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็ไม่รู้ ต่อไป อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบที่ยิ่งใหญ่เราตัดมาหลายๆเรื่องเราก็คงจะไม่พูดเพราะว่าหลายเรื่องของนบีอิบราฮิมแต่เราจะเอาจุดที่สำคัญสำคัญ นั่นก็คือเมื่อครั้งนบีอิบราฮิมอายุมากกว่าแปดสิบ วัยชราแล้ว วัยที่ธรรมดาธรรมชาติคนคิดว่า คงจะ ไม่มีลูกแล้ว นะคงจะไม่ไหวแล้ว นะไม่มีพลังแล้ว นะน่าจะไม่เกิดลูกแล้ว แต่นั่นคือธรรมชาติมนุษย์คิด อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้นบีอิบราฮิมได้มี ลูกชายที่ชื่ออิสมาอีล คนที่มีอายุมากๆถ้าได้ลูกเนี่ยจะรักขนาดไหน ถ้าคนหนุ่มๆได้ลูกก็รักลูกจะตายอยู่แล้วถ้าคนวัยชราเนี่ย ดูๆมาได้ลูกเล็กอีกคนหนึ่งเนี่ยจะรักลูกขนาดไหนพี่น้องครับ ท่านนบีอิบรอฮีมถูกให้ลูกตอนนั้นอายุแปดสิบกว่าได้นบีอิสมาอิล แล้วก็ตาทดสอบไปไปอยู่ที่ ท้องทุ่งที่ไม่มีต้นไม้ ไปอยู่ท้องทุ่ง บิวาดินฆอยรซีซรอินอินดะบัยติกัลมุฮัรรัมไปไปอยู่ที่ท้องท้องทุ่งที่กว้างไม่มีต้นไม้สักต้นหนึ่ง พอไปไปวางอาหารให้กับลูกให้กับภรรยาท่านหญิงฮาจัร พอวางวางเป็นไงครับ ฉันจะต้องไป นี่คืออาหารให้กับเธอ เล็กน้อยน้ำเล็กน้อยเธออยู่ ท่านซิดีฮาจัรตะลึง อัลลอฮุอัมรกบิฮาซา เธอจะไปทิ้งพวกเราสองคนเล็กๆเนี่ยนี่ลูกเล็ก ท่านก็แก่ได้ลูกเล็กเนี่ยท่านทิ้งได้ลงคอหรือ หรือว่าสิ่งนี้อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เธอทำแบบนี้ ท่านนบีไม่ตอบท่านหญิงท่านหญิงอะไรนะท่านหญิงฮาจัรถามสามครั้งท่านจึงตอบว่าใช่อัลลอฮฺตะอาลาใช้
Satu
ท่านั้นซิตีฮาจัรดูสิครับครอบครัวทุก อย่างเป็นของอัลลอฮ์ไปเถิด
satu six.
ลายุฎยะนะอัลลอฮฺตะอาลา ลายุฎยลายุฎยอัลลอฮฺลานะ เอากมากล่าวอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้เราอดอยากไปเถิด หลังจากนั้นก็เกิดครอบครัวมีกองทัพมีกองคาราวานสินค้าจากจุรฮุม มาจากเยเมนผ่านตรงนั้นมาพอดีดูข้างบนมีนกบินอยู่ถ้านกบินอยู่ตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นมันมีน้ำไปที่ตรงนั้นเจอน้ำซัมซัม อัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดน้ำซัมซัมด้วย ว่ากันว่าจิบรีล มาตีด้วยปีกของท่าน ระหว่างขาของท่าน อิสมาอิลตอนให้วัยทารก แล้วก็เกิดน้ำซัมซัม ตรงนั้นก็เลยมีน้ำซัมซัมน้ำซัมซัมกินแทนข้าวได้อยู่ได้สบาย มันมีสารอาหารที่ครบในนั้น ท่านนบีอิสมาอิลถูกให้น้ำซัมซัมท่านท่านหญิงฮาจัรกินน้ำซัมซัมไม่มีข้าวไม่มีอะไรทั้งสิ้นอยู่ได้ พี่น้องผู้มีเกียรติ มาถึงคราวที่ถูกทดสอบอีก นั่นก็คือถึงวัยให้ต้องเชือดลูกชาย ถึงคราวที่ท่านนบีอิบราฮิมได้กลับมาจากชามมาเยี่ยมลูกๆมาเยี่ยมที่มักกะบ่อยแล้วก็มาถึงครั้งนั้นอัลลอฮฺบอกให้เห็นในฝันว่าได้ต้องเชือดลูกชาย ไปถามลูกชายลูก ความฝันว่าเชือดเจ้าเจ้าจะว่าอย่างไรนี่คือสิ่งที่ ถูกทดสอบ ใครเล่าจะเอาลูกตัวเองที่วัยขนาดน่ารักไปตั้งบนเขียงเชือดแล้วถือมีดและลงคอ แต่ท่านนบีอิสมาอิลบอกว่า อิฟอัลมาตุมา ท่านท่านนบีอิสมาอิลไม่ได้ว่าอิฟอัลมาตะชา ไม่ได้บอกว่าทำไปเถอะในสิ่งที่ท่านต้องการไม่แต่พูดว่าทำเถอะในสิ่งที่ท่านถูกใช้ หมายถึงว่าคำสั่งอัลลอฮ์นี่ละเลยไม่ได้เอาชีวิตเขาแลกก็ยอมนั่นคือเรา มาสอนวันอีดิลอัฎฮาแบบนี้โอ้คนที่ละหมาดช้าโอ้คนที่ไม่ขยันละหมาดโอ้คนที่ยังขาดละหมาด ยังละเลยเฉยเมยต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ ยังทำเป็นเล่นกับคำสั่งของอัลลอฮ์ได้ยินอัลลอฮฺอักบัรไม่สะทกสะท้านยังเฉยอยู่อีกยังอยู่กับมือถือได้อยู่อีก ยังอยู่กับทีวีได้อยู่อีก ยังอยู่กับอินเทอร์เน็ตได้อยู่อีก ไม่รู้จักคำว่าอัลลอฮฺอักบัรวันนี้มารู้ซะด้วย ทิ้งทุกอย่าง ไปละหมาดให้เร็ว ไปละหมาดไม่ใช่ละหมาดตอนรักอะห์ที่สามที่สี่ มาก่อนอิหม่าม มาละหมาดสุนนะตรออิหม่าม วะมัยยุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮ์ฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบ ใครที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของชะรีอะห์ของอัลลอฮ์นั่นคือหัวใจที่มีตักวา ที่ทางตรงกันข้ามก็คือคนที่เฉยเมยต่อคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นคือหัวใจไม่ตักวา พี่น้องผู้มีเกียรติเชือดนบีอิสมาอิล พอถึงเวลาเชือดเอามีดเชือดไม่กิน รับมีดอีกครั้งเผื่อว่ามันมีดด้าน พอมีดคมกริบแล้วมาเชือดไม่กิน เชือดครั้งที่สามไม่กิน อัลลอฮฺตะอาลาก็เลย เฉลยว่า قد صدقت الرؤيا وفديناه بذبح عظيم ให้มาลาอิกะฮ์เอากิบัชมาเชือดแทน ว่าเจ้านั้นได้ผ่านการทดสอบแล้ว นี่คือการทดสอบที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ผ่านพี่น้องครับ ทำตามทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะต้องเสียลูก เสียชีวิต ถ้าเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด ในคุตบะห์ที่สองเราจะดูสักนิดหน่อยนะครับว่าอะไรอีกที่จะมีให้กับเราในวันอีดิลอัฎฮานี้นะฟะอานะวะอียากุมบิมาฟีมินัลอายาติวัลซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลซัมบิฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม